พี่น้องครับ คนเราที่จะพ้นทุกข์เนี่ย มันง่ายนิดเดียว คุณอย่าไปสร้างทุกข์ ไม่ใช่ว่าคุณไปถือศีลแล้วคุณจะหมดทุกข์ ไม่ใช่ว่าคุณไปปฏิบัติธรรมแล้วคุณจะหมดทุกข์ ถ้าคุณถือศีลคุณกลับมาบ้านมาด่ามาว่าคนอื่นมากินเนื้อสัตว์ตัดชีวิต มันก็เป็นทุกข์มาสร้างกรรมอีก คุณไปปฏิบัติธรรมกลับมา มาถึงบ้านคุณก็ไปกินฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มันก็ไม่พ้นทุกข์ มันก็มีทุกข์อยู่ดี กรรมเนี่ยไม่มีที่ไหนแก้ได้ เหมือนเราไปทำผิดตำรวจเขาก็ต้องตามจับไปรับกรรมในคุก ไม่มีกรรมแก้ได้ ไม่มีกรรมที่ไหนแก้ได้เด็ดขาด และการเชื่อมจิตก็ไม่มีเด็ดขาดมันเชื่อมไม่ได้ ถ้าเชื่อมจิตได้เขาไม่ใช้โทรศัพท์หรอกครับ ผมเป็นเด็กวัดมาตั้งแต่อายุประมาณห้าขวบ แล้วจะโตมากับวัด แล้วทุกวันนี้ก็ยังคลุกคลีอยู่กับวัดจนอายุจะเจ็ดสิบแล้ว ยังไม่มีใครที่ตายไปแล้ว ไปเป็นพระอรหันต์ตายไปแล้วจะไปพ้นทุกข์ตายไปแล้วจะไปนู่นจะไปนี่ ไม่มีทางนั้นมีแต่มนุษย์อุตริแล้วอ้างคนนู้นอ้างคนนี้ อ้างผีตัวนู้นอ้างผีคนนี้บางทีบางคนอ้างถึงของสูง บางทีไปอ้างถึงพระพุทธเจ้า เพื่อให้ตัวเองดูดี สรุปแล้วก็ทีหลังก็เงินมันตามมา เพราะฉะนั้นแล้วถ้าท่านอยากจะพ้นทุกข์ท่านอย่าไปสร้างทุกข์ ถ้าปฏิบัติธรรมอย่างเดียวไม่ได้ เหมือนคนทำบุญน่ะที่พระประเทศได้ฟังท่านดูไหม ทำไมคนหาปลาขึ้นสวรรค์ แต่คนทำบุญกลับตกนรก เพราะคนที่หาปลาเนี่ย เห็นคนทำบุญบนศาลายกมือสาธุข้าพเจ้าจนเหลือเกินต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไม่มีอาชีพอะไร ก็ต้องหาปลากินไปหาปลาวันพระ แต่คนทำบุญเห็น ด่าเขาไอ้นู่นไอ้นี่มึงหาปลาวันพระขอให้มึงตกนรกตกไหม แต่พอตายไปแล้วยมบาลให้ขึ้นให้คนหาปลาขึ้นสวรรค์ให้คนทำบุญตกนรกพอไปด่าคนวันทำบุญ จิตใจเราไม่บริสุทธิ์ การเชื่อมจิตเชื่อมจิตอะไรไม่มีทางนั้น ไม่ใช่เอานิ้วไปแตะหน้าผากสองทีแล้วเชื่อมจิตเชื่อมแล้วเป็นอะไร เชื่อมแล้วเป็นอะไร ผมถามจริงอ่ะ คุณพ้นทุกข์แล้วคืออะไร คนที่พ้นทุกข์คือไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้าน นั่งอยู่กับบ้านยังมีทุกข์เลยทุกข์ไม่มีจะกิน เนี่ยมันมีทุกข์ตรงนั้นไม่มีคนพ้นทุกข์ได้ คนที่พ้นทุกข์ก็คือคนที่ตายแล้ว เท่านั้นเองถึงจะพ้นทุกข์ ถ้าคนยังกินข้าวอยู่ยังไงก็มีทุกข์เพราะทุกข์ต้องทำงาน ทุกเช้านี้จะกินอะไร บางทีบางคนมีเงินพร้อมเลย ทุกข์เย็นนี้กูจะกินอะไรดีวะทั้งที่เงินมีเพราะไม่รู้จะกินอะไรเบื่อเนี่ยทุกข์ไปหมด ถ้าหากท่านอยากจะพ้นทุกข์คือต้องตายอย่างเดียว แต่ถ้าหากท่านอยากสบายอกสบายใจไปปฏิบัติธรรมกับพระ ไปสถานที่ที่ท่านชอบที่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าแบบเนี้ย พระที่มีศีลมีธรรม ชวนท่านปฏิบัติธรรมและสอนในทางสิ่งที่ดี แต่กลับมาบ้านก็ต้องปฏิบัติตนด้วย มีเมตตาเห็นคนยากคนจนช่วยเหลือ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ใช่ว่าไปถือศีลกลับมาพอมาถึงตลาดมาซื้อปลาเอาตัวที่เป็นๆนะทุบไปหน่อย อย่างเงี้ย มันจะได้อะไร คุณจะพ้นทุกข์ตรงไหน หรือคุณจะเป็นต้องกินเราควรจะกินปลาที่เขาตายแล้ว ที่อยู่ตลาดตายแล้วก็มีไม่ใช่ปฏิบัติธรรมได้อย่างดีกลับมาบ้านวางตัวเป็นคุณนายนะคะเอาปลาให้สองโลเอาเป็นๆแล้วสดๆเขาก็ต้องทุบให้คุณเนี่ยคุณไปสั่งฆ่าอย่างเงี้ยมันไม่พ้นทุกข์ถ้าคุณเชื่อมจิตได้มาเชื่อมผมเนี่ยให้ไปอยู่กับคุณที โดยมาดาให้ผมไปอยู่กับคุณที เราจะเชื่อเราจะศรัทธาเฉพาะ สิ่งที่เรานับถือพระสงฆ์ที่อยู่ในศีลในธรรมที่มีเมตตาอย่างเงี้ย เราควรสรรเสริญแล้วก็ศรัทธาส่งเสริมท่านไปตลอดแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้อะอย่างเช่นเชื่อมติดแล้วไปเต้นท่านู้นท่านี้อย่างเงี้ยคุณยังเชื่ออีกเหรอ บางคนจบถึงด็อกเตอร์จบปริญญาตรีปริญญาโทด้วยนะเขาฉลาดเฉพาะหนังสืออย่างอื่นโง่หมดเลย เจริญพรงามแงะกูอยากจะบวชไม่สึก